สวัสดีค่ะ ป้าน้องชอบซื้อผ้าตีนจกของลาวอะค่ะ เขาจะทำสุค่อนข้างสวย ตอนนี้โอกาสที่จะเอามาใส่เป็นผ้าถุงอะไรเนี่ยมันก็ยากนะคะ ฉะนั้นป้าน้องก็จะมาทำเป็นสูทมั่งเป็นเสื้อบ้างกระโปรงบ้างแล้วแต่นะคะ หรือเป็นกางเกงก็มีค่ะนะคะ เนี่ยป้าน้องก็จะออกแบบให้เขาเอง ให้ช่างเขาเองนะคะ อันนี้ตัดร้านสูทผู้ชายค่ะ เขาบอกว่าตัวเดียวในโลกแล้วค่อนข้างยาก เพราะว่าน้องจะเขียนลายให้เขาเห็นไหมคะ ไม่เท่ากัน ตรงนี้เป็นกระเป๋าใส่ของได้นะคะเนี่ยค่ะ ใส่ของได้ อันนี้สูทค่ะ ตัดร้านผู้ชายนะคะ ตัดจากผ้าตีนจก เห็นไหมคะป้าน้องจะมีไอเดียที่ว่าไม่ค่อยเหมือนใคร ช่างเขาบอกเวลาเขาจะตัดสูทให้ป้าน้อง ตัดชุดให้ป้าน้องเนี่ย มันต้องอารมณ์ดีๆ เพราะว่าป้าน้องจะเขียนรายละเอียดยิบเลยค่ะ ว่าลายนี้วางตรงนี้ อันนี้ขวาง อันนี้อะไรเนี่ยค่ะ ฉะนั้นก็เขาบอกว่าค่อนข้างยากหน่อย แต่เนี่ยชุดนี้ก็ตั้งแต่ป้าน้องตอนนั้นก็40กว่าปีแล้วนะคะ ชุดเนี่ย แต่ป้าน้องรูปร่างไม่เปลี่ยนไงคะ มันก็ใช้ได้นะคะ มันก็ใช้ได้ตลอด นี่ค่ะ ตีนจกเนี่ย ไปลาวเนี่ยค่ะป้าน้องชอบซื้อเนี่ย ถ้าเผื่อเราเอามาเนี่ยมาแต่งอย่างเสื้อตัวนี้นะคะ เราเอาตีนจกมาใส่เนี่ยค่ะ เนี่ยข้างเดียวนะคะ เขาก็เก๋แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยเก๋แล้ว เห็นไหมคะ เขาไปแต่งอะไรเขาก็สวยค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำผ้าถุงนะคะ อันนี้ป้าน้องก็ชอบมีความคิดอย่างนี้แหละค่ะ ชอบทำอะไรที่มันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา แล้วก็จะเป็นคนค่อนข้างจะมีศิลปะอะค่ะ เนี่ยแค่ไปติดแค่นี้ข้างเดียวก็สวยแล้วเห็นไหมคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน เราจะปิดลายอันนี้เราก็มาปิดทับอันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ย เพราะตีนจกนี่เขาค่อนข้างยาวนะคะ เราก็เอาสองท่อนด้านนี้ปิดนี่ เราก็จะได้เสื้อตัวเดียวเนี่ยค่ะ เราเอาตีนจกที่ใหญ่กว่าปิด มันก็จะได้ลายต่างๆออกมานะคะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจป้าน้องนะคะ ขอบคุณค่ะ